อันนี้คือหอยขมป่ะ
หอยโข่งครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไม่ใช่พี่
พี่ป๊อปจริงจังว่ะ
อ้าวแล้วมึงจะให้ทำยังไง ก็ตำพริกก็ต้องเต็มที่
มึงคิดว่ามาถ่ายรายการเล่นๆเหรอ
เป็นไงบ้างครับพี่ช่วงนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่
เพิ่งตำไม่นี่เสร็จเลย
อ๋อไม่ใช่ครับพี่หมายถึงผลงานครับพี่
อ๋อ sorry นะ
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
หั่นค่ะ เขาบอกหั่นเฉียง
หั่นเฉียง
เฉียง
ตัวเฉียงหน่อย
ยาก หั่นเฉียง เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตัวหนึ่งอะมันขู่ผมนะ
อันนั้นงูเปล่า
แล้วที่ชูหัวมันนั่นใช่ปลาไหลป่ะ
ได้อีกแล้วเหรอนั่นงูเอาอีกแล้ว
อันนี้น้ำไม่ค่อยลึก เวลาที่มีผักตบอะน้ำมันจะ แค่หัวเข่า
เข่าอะไร จะพีดหัวอยู่แล้ว
หลังอยู่ไหนไอ้ไปหลังไปไหนแล้ว
จมน้ำอยู่เลย
มีอันนึงอะผมว่าแม่งพิเศษมากที่ผมเคยเห็นนะ
อันไหนพี่
ใส่ปลาไหลไปแล้วแม่งเป็นเป็ดอะ
แล้วมันต้อง
มันต้มเป็ดพี่อ๋ออันนี้ที่นัดกันตั้งแต่7 โมงเช้านะพี่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะนอกจากแก้วสร้อยแล้วมีปลาไหลของซิล
ครับผม
เอ็ก
เอ้าไม่ให้ปลาซิวเหรอ
กำลังเพลินเลย
ไอ้เฮียต้องให้เขาอีกแล้ว
เดี๋ยวผมพาไปหาอีกวิธีหนึ่งดีกว่า วิธีที่แบบจับปุ๊บได้ปั๊บเลย
ง่ายกว่าป่ะ
ง่ายกว่าพี่
ตลาด
ใช่ฮะ
แล้วเรามานี่ทำไม
เซียนหรั่งพาเดินตลาด